ไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
แหม่มชอบนะคะ เทพไทย
คุณเห็นโอกาสอย่างที่เราเห็นไหม วันนี้คุณสามารถร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจที่พร้อมเติบโตในภูมิภาคเอเชีย จากการผนึกกำลังครั้งประวัติศาสตร์ของแมคโครและโลตัส โอกาสร่วมลงทุนในหุ้นแมคโครอยู่ใกล้มือคุณแล้ว บริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน เสนอขายหุ้นสามัญแมคโคร ต่อผู้ถือหุ้นเดิมของแมคโคร ซี พี All และ ซี พี เอฟ ที่ได้รับการจัดสรรและต่อประชาชนทั่วไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง
สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้าปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะคะ ช่วงนี้เราจะมาตรวจดูนะคะ เงินกู้เงินงบประมาณนะคะ ในการรับมือกับเจ้าโอไมครอนตัวใหม่นะคะ ว่ามีอยู่เท่าไหร่เพียงพอหรือไม่อย่างไรนะคะ อย่างที่ทราบกันไปนะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ต้องบอกเลยใช้คำนี้เลย มีความไม่แน่นอนสูงนะคะ อยู่ๆจะกลายพันธุ์มีสายพันธุ์